Are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ย่า
มังกรฟาดฟัน
ย่า เฮ้อ ไง ฮ่า ไง ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
First blood.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ช่วยดู เอนโซ
ไง ฮ่า
skill สอง ยังไม่พร้อม
ไง ฮ่า
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
You have been defeated. You have defeated an enemy.
ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร ฮ่า
An ally has been defeated. An enemy has been
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
วันหนึ่ง
defeated.
โจมตี
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ บุกทะลวง
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated.
พลังมังกร
アレス、みんなやっちまえ。
ฮ่า
An ally has been defeated.
ลุยแล้วนะ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ฮ่า ฮ่า
Enemy ultimate!
อดีตเป็นเพียงความดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ถอย
ย่า บุกทะลวง สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้
An enemy has been defeated.
ได้
Light step.
An ally has been defeated.
Brilliant star.
ย่า เฮ้ย
An ally has been defeated. Ultimate!
คอย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฮ่า ลุยแล้วนะ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An ally has been defeated.
ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Enemy onslaught.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีป้อมศัตรูเลยโจมตีป้อมศัตรูเลย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
Your tower has been destroyed.
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
Your team has destroyed a tower.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Enemy bloodbath.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ถอย
An enemy has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
Your team has destroyed a tower. Shut down. An enemy has been defeated.
โหดเกิน ป้อมเลนกลางของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Your tower has
ที่ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Shut down. You have defeated an enemy.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อเสร็จฉันละ
みんなやっちまう。
ไง ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บุกทะลวง
ถอยก่อน
ฮ่า ลุยแล้วนะ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดข้างบนนี้ ฮ่า
Ultimate.
คอย ดู
อยู่ด้วยกันก่อน เสร็จฉันละ ไง
Onslaught.
ฮ่า
Shut down. An enemy has been defeated. Double kill has been defeated.
ฮ่า
Enemy double kill.
ถอย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ถอย
ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ฮ่าไง ไงไง
โจมตีคริปเลนมังกรที
ย่า
ถอย
พลังมังกร
ย่า
Enemy ult.
ฮ่า ฮ่า
Your tower has been destroyed.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ฉันรู้ว่า ความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ฮ่า
Enemy onslaught.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Enemy ultimate. You have defeated an enemy. Shut down. Enemy double kill. Double kill.
ทะลวง วอนหาเรื่องเองนะ
Triple kill.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Double kill.
ฮ่า
รวมตัว โจมตีบ้านศัตรูรวมตัว โจมตีบ้านศัตรูเลย
ย่า
รวมตัว
ย่าเฮ้อ
Victory!
ดาบสองเล่ม